วันนี้บาร์บีคิวของเราคืนนี้ครับ ไม่ต้องซื้ออาหารเลย เราจะเอาปลาสดๆจากไร่นาจิตภักดีมาบาร์บีคิวกินกัน นี่ไม้นี่
นี่ไม้สาย
โอ้ยนี่โอ้โหลูกใหญ่ด้วยโอ้ย
พี่สาย
ติดเบรกกันแล้วเหรอไปดูโอ้โห
โอ้
ปลากินปลากิน เอา ปลาดุกเหรอ โอ้ยเป็ดหักเป็ดหักงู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  เห่า มันกัดคือตายทั้งครอบครัวเลยก็คืออันตรายมาก
ขออนุญาตนะ
ครับผม
ชุดวิดีโอที่จะได้รับชมต่อไปนี้มีเนื้อหาที่หยาบคาย และไม่เหมาะสมสำหรับเยาวชน การดื่มสุราทำให้เมา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เพิ่งปิดเทปไปนะครับหายใจขนจมูกยังไม่ทันหยุดกระดิก เราก็มาเปิดเทปอีกแล้วคือต้องบอกก่อนว่าเทปที่ร้อนแรงที่สุดของไร่จิตภักดีเนี่ยก็คือปักเบ็ดนาวันนั้นดูไปวันเดียวทะลุล้าน
ครับ
ทุกคนตกใจมากเลย
ตกใจมากครับ ตื่นมาหก
ตื่นมาครับไม่ตื่นมอครับ
<laughs>
ครับผม
มันทำให้คิดถึงช่วงในวัยเยาว์ของเรานะครับ
ครับ
ช่วงวัยเด็กๆที่เราไปตกปลากัน
ครับ ใช่
คิดถึงตอนที่ไปขุดไส้เดือนแล้วก็ไปตกเบ็ด แล้วก็มีน้ำไปทั่วนา
ครับ
เราเป็นเด็กๆก็เดินไปตามคันนาเนี่ย
ครับ
แต่มันก็มีความสุขมีความสนุกนะ ได้ปลามาก็มาให้พ่อให้แม่
ครับ
มาป่นมาทำกินกันในครอบครัวของเรา มันเป็นวิถีธรรมชาติที่
สวยงามนะพ่อนะ
สวยงามมีความสุขมากนะครับ
ก็ผมเองก็เป็นเด็กต่างจังหวัดเหมือนกันสมัยก่อนเนี่ยผมก็จะจับปูนาหาปลาจากริมนาตามคูน้ำที่เชียงใหม่นะครับก็ได้รู้สึกเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง
14 ครั้ง
14อีกครั้ง ตอนนี้40กว่าแล้ว <laughs> วันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่เราอยากจะนำเสนอครับคือเราพูดเสมอว่าเราเชื่อว่า FC เราหลายคนเนี่ยมีบรรยากาศมีภาพแบบนี้แต่บางทีเรามองไม่เห็นความสุขเรามองแล้วตื่นขึ้นมาทำไมฉันอยู่ริมนาชีวิตช่างน่าลำบากไม่เหมือนกับสิ่งที่เราเห็นตามโซเชียลคือโรงแรมใหญ่ๆสวยๆชีวิตหรูหราแต่จริงๆแล้วเราอยากนำเสนอว่าสิ่งที่คุณมีเนี่ยที่คุณตื่นมาเห็นทุกวันนี่แหละคือความสุขที่แท้จริง เดี๋ยวทำให้เห็นเองว่าการที่เราได้ดูแลธรรมชาติและสุดท้ายธรรมชาติดูแลเราเอาผลผลิตผักสดๆขึ้นมากินเอาปลาเอาปูที่หาจากนามาย่างกันท่ามกลางบรรยากาศที่สวยงามของไร่นาของเรามันจะเป็นยังไงรอบนี้อยากจะแก้แค้นปลาช่อนด้วย นี่ลืมไปเลยแมงสดิ้งแมงสดิ้งพี่วุฒิโรเอาไปด้วยครั้งที่แล้วเราใช้เดือนขุดเจอตรงนี้เลยแต่ว่ามีคนบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดมีแมงสดิ้งนี่เหมือนพวกปลาช่อนมันจะกินดีกว่าครับพ่ออ้าวมาดูใกล้ๆ
โอ้แมงกีซอนแมงกีซอน
แล้วพวกนี้ปลากินดีกว่า
ครับ
พวกปลาอะไรกินครับพี่วุฒิ
ปลาดุกครับปลาดุกชอบกิน
อ๋อปลาดุกชอบนี้ใช่ไหม
ครับ
วันนี้บาร์บีคิวของเราคืนนี้ครับไม่ต้องซื้ออาหารเลยเราจะเอาปลาสดๆจากไร่นาจิตภักดีมาบาร์บีคิวกินกันโอเคเดี๋ยวเตรียมตัว
ขนาดนั้นเหรอ
เตรียมอุปกรณ์ครับคุณพ่อแต่ว่าเครื่องดื่มเดี๋ยวซื้อให้ครับไม่ต้องห่วง
เอาลองดูนะ
ครับผม แน่นอนนะเครื่องดื่มเราเต็มที่แต่ว่า อาหารนี่ผมว่าปลาดุกปลาช่อนปลาตะเพียนปลาหมอเผาเกลือต้มกินกันโอ้มีความสุขมีความโอ้ครับเตรียมอุปกรณ์ครับ
ขอให้เธอโชคดี
เช่นเคยนะครับ เบ็ดปักนาที่เราก็ยืมมาจากเพื่อนบ้านเอากติกายังไงดีพี่วุฒิ
ก็คือเราเอาขนาดไหม
เอาใหญ่สุดเหรอ
ใช่ค่ะใหญ่สุด
หมายถึงปลาเหรอ งั้นเอาอย่างงี้เอาผมให้ปลาช่อนแต่ต้องเป็นปลาช่อนที่มีไซส์นะ
มีไซส์
ถ้าเกิดว่าตัวเล็กตัวเล็กไม่นับงั้นเอาวันนี้เราแข่งกันหลายอย่างหนึ่งคือ เยอะสุด
ใหญ่สุด
1,000ใหญ่สุด1,000
1,000
คือปลาช่อนต้องเป็นไซส์ที่ว่าถ้าตกขึ้นมาปุ๊บแล้วเรากินได้เนี่ยเราถือว่านับ
ก็ตัวเล็กก็แดกได้
จริง
แดกได้ทุกไซส์ครับ
ตัวเล็กตัวใหญ่ก็แดกได้ให้หมดงั้นก็เอาใหญ่สุดกับเยอะสุดแล้วกัน
ครับครับ
สองรางวัลสองรางวัลใหญ่สุดกับเยอะสุดที่เหลือคือมากินกัน
ครับ
โอเค
เย
รางวัลละ1,000
้
ไป
ลุยครับ
คือมาแรงหน่อยแล้วก็ห่างจากกินวัว
เรานั่งนี้เลยแล้วเราปักนี้
แล้วก็เอามาย่างกินเลยอันนี้น้ำน้อยน้อยต้องนาไหนครับพ่อ
โอเค
ไม่ปลาก็งู
ผมเป็นหัวหน้าเผ่าช่องตกปลาที่ใหญ่สุดของประเทศไทยครับ ผมจะอุ้ย นั่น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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว อุ้ยหมาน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 เบ็ดกูด้วยเนี่ยเบ็ดกู มาแล้วครับปลาหมอนาซ้ายสวยงาม โอ้ตัวนี้นี่เผาเกลือสุดยอดโอ้โห ผมยังพูดไม่ขัดคำนะครับว่าผมคือหัวหน้าเผ่าขำไดโนเสาร์นะครับผม มันก็แดกเบ็ดของผมแล้วเป็นไงครับ เดี๋ยวนี้เผาเกลือกินนี่สุดยอดสุดยอด
เมื่อกี้เขาได้ปลาตรงนี้ใช่ไหมครับเราจะปักแถวนี้ครับ
ได้แล้วครับปลาหมอน ก่อไฟตรงนี้เลย
<laughs> รอดูผลกันครับผม นี่มันไม่จมวะของกู ติดแล้วนู่นติดแล้วไปดูลูก
นั่นแหละครับ
เอา
หลุด
พี่เจอย่าร้องไห้สิ เอาใหม่เขาตื่นเต้นมากเลยโอเคเวลาดึงยังไงคะแบบ
วัด
ดึงข้ามหัวเรามาให้มันไปอยู่ฝั่งนู้น
ใช่ครับ ใช่
<laughs>
เออนั่นแหละ
เอาลองดูนะ ครับ อุ้ยน้ำยังลึกอยู่นะครับเนี่ย กวดเสร็จมันมีช่องแล้วก็ปักเลยครับ นี่ครับนี่ไม้นี้อาจจะโดนนะครับเนี่ย ผมอาจจะได้เงินสัก1,000 บาทก็ได้ครับคืนนี้นะครับผมน่าจะมีโอกาสนะครับก็ขอให้ผมโชคดีนะครับ
ต้องปลาไม่เอางู
ครับผม
เป็นการเรียกปลาเหรอครับ กลัวเป็นการเรียกตีน
ดิ่นดาวๆอยู่ด้วยน้ำพุ่นหา
เคลียร์พื้นที่ เสียบรูเดิมเลย
ตั้งแต่มีปลากินตรงนี้ทุกคนมาเสียบตรงนี้หมดเลย
ขโมยทำเลพี่ว่าพี่อาจจะต้องไป ขุดไส้เดือน โอ้ยติดแล้วติดแล้ว ของใครนี่ของใคร
ของคุณพ่อครับ
พ่อครับผมพ่อติดแล้วครับ
หมอนา หมานอนะครับผมนี่คือปลาหมานอ ติดแล้ว ไอ้ของมึงหรือของกู
ของผม
เอาเลยไหน
เอาไอ้เหี้ยหลุด
<laughs> ด้วยความอ่อนด้อยประสบการณ์ของไอ้บอลนครปฐม ก็ได้ปลาหมอนามา2ตัวนะครับยังไม่ได้ทำอะไรเลยอุ้ย เดี๋ยวตอนเนี้ยเราพุกพ่านพอเราพุกพ่านปลามันก็จะกลัวเดี๋ยวเรากลับไป <coughs> นั่นแหละครับ เราไปนั่งแดกก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่แต่ปลาหมอนานี่เดี๋ยวแปะเกลือหน่อยย่างริมไฟโอ้โหมันคือที่สุดแล้วแล้วก็ทำนี่ไหมข้าวจี่เบาๆ ข้าวเหนียวจี่ ไป เราไป ลุยกันกลางทุ่งนาขับรถไปปักหลักตรงนู้นเลยโอเคลุย ครับ ย้ายเสบียงมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราก่อไฟกันข้างริมนาเลยแล้วกัน เช็คเบ็ดก่อนเช็คเบ็ดก่อนเฮ้ยนี่กินแล้วกินแล้ว นี่
เบ็ดใครเบ็ดใครเบ็ด
เบ็ดใครเอ่ย
เบ็ดผม
เบ็ดพ่อครับ
ครับ
อ้าวปลาหมอนานะครับ ไซส์นี่คือไซส์สวยๆเลยนะพ่อนะ
ครับ
ครับ
มีรางวัลไหมครับเนี่ย
มันจะมีตัวใหญ่สุดกับเยอะสุดครับพ่อ
ครับ
แหมเรียกร้องหารางวัลกันแล้ว มาดูมาดูมาดูเฮ้ยแล้วเบ็ดที่ปักตัวนี้ไปไหนหรือว่ามันดึงเบ็ดลงน้ำไปวะ เมื่อกี้เหรอ
ของผมแม่งแดกเหยื่อหมดไปแล้วอะ
มาดูคันด้างก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยก่อไฟ ตอนนี้มีปลาหมอ3ตัวแล้ว
อันนี้ของใครเอ่ย
ของพี่ปักไว้ตรงนี้3อันอันนี้ของพี่บอลนิ่งอยู่ อันนี้นิ่งอยู่ อันนี้ ก็น่าจะนิ่งอยู่เอาโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราต้องก่อไฟก่อน ชอบกำจัง ชอบกำจังเวลาเห็นกูลำบากเนี่ย
มือระวัง
ไอ้ไฟพวกนี้น่าจะไล่แมลงไหม โอเคครับ ตรงนี้เราก็ย้ายเสบียงทั้งหมดมาเฝ้าปลากัน ก็คือจะเป็น ข้าวเย็นริมนาปลาทุกอย่างในมือนี้ต้องถูกตกขึ้นมาจากนาของเรา พี่บอลย่างข้าวใช่ไหม
ข้าวจี่ครับข้าวจี่
ระหว่างนี้เดี๋ยวพี่ติดเบ็ดใหม่ทั้งทุกคันแล้วแล้วก็ ติดเบ็ดข้าง station เราเลยถ้าได้ยินเสียงตั้ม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 นั่นก็คือปลาติดละติดปั๊บก็เสียบไม้บาร์บีคิวโรยเกลือ
โรยเกลือ
โอ้สุดยอด
ลุย
ข้าวจี่พร้อมเราบอกนะ
ได้ครับ
เบ็ดทำไมจึงหายไปล่ะครับ
ปลามันลากไปป่ะพ่อ วางไว้3คัน โอ้โดนกินหมดเลยครับ
เขาว่าภาษาอีสานก็ว่า หล่อนแกกแซก
แปลว่าอะไรครับพ่อ
หมดเลย
หมดเกลี้ยง
ไม่มีอะไรเหลือ
หล่อนแก๊กแซก
ครับ
หล่อนแก๊กแซกเหมือนกัน โอ้แสดงว่าปลาเยอะนะครับเดี๋ยวเสียบไปสัก 3-4 คันแล้วก็เราปลาหมอที่ได้มาย่างเผากินกันก่อน ปลาดุกใหญ่ขึ้นนะครับ ตัวนี้ มาเผากันไหม นี่ก็ยังเป็นๆอยู่เลยนะครับ ปลาหมอเป็นปลาที่อึดมาก
ถ้าหลุดนี่หาเลยนะ
<laughs> แล้วนี่เราเสียบยังไงครับพี่วุฒิเสียบอย่างนี้หรือเสียบอย่างนี้
ลองกินเหล้าขาวดูสัก
ก็ดีนะก็ไปเร็วดิโอ้แล้วก็โรยเกลือเหรอ
ครับผม เกลือโยยเยอะๆโรยเยอะๆ
โอ้
มีตัวอะไรเข้าหูแล้ว
ดูดีดูดีดูดีไฟเบาๆ นี่เป็นปฏิกิริยาทาง กล้ามเนื้อของเขาครับ ปั้นหน่อย
โทษครับโทษ
บรรยากาศแบบหนาวๆนั่งกินอยู่ข้างกองไฟมีข้าวจี่ร้อนๆ หอมไข่ ปลาสดๆกลับมาต่อโอเคเหมือนวันก่อนจะหมานกว่านี้นะวันก่อนนี้ทุกคันเลย
ต้องลอง
นี่ไงครับดีเจภูมิไปดูหน่อย
เบ็ดไม่อยู่แล้วป่ะเนี่ย
นี่ไงพี่
อ้าว
นี่ไง นี่ไงเบ็ด
อ๋อ
เอ้าเฮ้ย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 
เดี๋ยว โอ้โหดิ้นเลยโอ้โหปลาอะไรวะ
ปลาดุกปลาดุก
โอ้รอบที่แล้วตัวใหญ่
ยักษ์เลย
ผมดึงเลยนะครับ
อย่าให้หลุดนะครับตัวนี้
พี่บอลเอาขึ้นมาได้ไหม
คน
โอ้
โห
เลอะเลย
ตัวโตเลยนะครับเนี่ย
โอ้ยอ้วนมาก
นี่น่า
โอ้โหนี่มันแดกกบแล้วปะเนี่ย
เฮ้ยมันกินกบอ่ะปะเนี่ย
โอ้โหแทบจะไม่เคยเห็นปลาดุกที่ตัวอ้วนขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับดูท้องมันครับดูท้องมัน นี่คือความอุดมสมบูรณ์ของนานะครับ ถ้าเกิดแล่มานี่ต้องเห็นแบบอาหารอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยโอ้ สุดยอด
ไซส์ยักษ์นะครับตัวนี้
โอ้นี่เบ็ดใครครับเบ็ดใคร
เบ็ดผมครับ
โอ้ 1,000 บาทใหญ่สุด
เป็นไซส์ยักษ์แล้วก็ตัวใหญ่ที่สุดผมต้องได้
ไม่แน่ไม่แน่ก่อนจะหมดคืนนี้ผมอาจจะได้ปลาช่อนตัวละโลก็ได้พ่อ ใครจะไปรู้
ครับถูกต้องครับถูกต้อง
อ้าวไปย่างกินก่อนครับย่างกินโอ้ สุดยอด
ได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับพ่อ นี่เป็นปลาดุกที่อ้วนที่สุดที่เกิดมาเคยเห็นนะครับผมมันคือปลาดุกหม่อมถนัดแดกนั่นเองครับผมกับสโลแกนยอมพุงแตกเดียวแดกไม่เป็น นี่คือพี่เสกหม่อมถนัดแดกนั่นเองตัวนี้ทำอะไรกินดีครับพ่อ
ผมขอไว้ทำน้ำขนมจีนพรุ่งนี้ได้ไหมเพราะว่าเราจะลงแขกเกี่ยวข้าวไง
อ๋อพรุ่งนี้เราจะมีการลงแขกเกี่ยวข้าวใช่ไหมครับ
ครับ
ได้พ่อสบายมากงั้นนี้เก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนครับ
โอเคครับ
ติดครับ
ไหนครับ
นี่ไม้นี่ไม้นี่ไม้ซ้าย
โอ้นี่โอ้โหใหญ่ด้วย โอ้โหคน
ตลบเลย
คนแบบเต็มเลยโอ้โหปลาอะไรครับปลาอะไรครับปลาอะไรครับมีซ้ายนะครับเนี่ยโอ้โหมันลากใหญ่แล้วลากแล้วเย็ดเค โอ้โหปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกจริงๆ
ปลาดุกโอ้โหโอ้โห โอ้โห ดูท้องมันดิอ้วนปักเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตัวนี้แหละที่เราตามหาอยู่ ก็คือก่อนหน้านี้เราเห็นมันขึ้นมานะโอ้โหมันไล่นี่ ให้อะไรมันกินวะเนี่ย ตัวอ้วนนี่เป็นไงโอ้ ถ้าเกิดตัวนี้ใหญ่กว่าของคุณพ่อแล้วมันเงินรางวัลมันจะตกเป็นของใครครับผม
ก็โอนตังค์ให้ตัวเองเลยฮะ
ผมว่าสู้ปลาตัวนั้น
เอามาแทกกัน
ไหนเอามาดูดิมาดู
เอามาแทกแล้วท่าน
ไหนของพ่อลอง
วางเลยครับวางเลยครับ
อ้าว ยังสู้ไม่ได้
สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้อ้าว 1,000 บาทของพ่ออยู่
ครับยังตกเป็นของผมอยู่ดี
เดี๋ยวผมนั่งเผาปลาหมอไปเรื่อยๆเดี๋ยวอาจจะมีปลาช่อนตัวละโลขึ้นมาก็ได้
ครับ
สี่บ่อ
คุณจิตภักดีครับ ไม่อยู่ที่นี่ครับ
อ๋อค่ะ
<laughs> คำถามนางงามรอบสุดท้ายอยากจะถามว่าถ้าเกิดว่า หน้าบ้านของคุณเนี่ยมีบ่อน้ำอยู่2บ่อหลังบ้านของคุณเนี่ยมีบ่อน้ำอีก2บ่อ ที่บ้านคุณจะมีบ่อน้ำกี่บ่อครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ สี่บ่อสี่บ่อ เพราะว่าอยู่ข้างหลัง
<laughs> คุณพ่ออยู่เลย สำหรับคำถาม ชิงชนะเลิศนะครับ สำหรับ ชาวไร่ชาวนาที่กำลังชมรายการอยู่มีอะไรอยากจะแนะนำให้เขาทำกับไร่นาของเขาคุณจิตภักดีจากเป็นผู้ที่มีประสบการณ์เปลี่ยนแปลงไร่จิตภักดีคุณจะแนะนำให้เขาทำอะไร
เดี๋ยวจะตอบออกมาจากความรู้สึกของตัวเองนะคะ
ครับ
รู้สึกว่าสิ่งที่ทุกคนควรจะทำและควรที่จะลงทุน ก็คือปัจจัยสี่นั่นก็คืออาหาร ในไร่เนี่ยการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นจากการที่เรามีอาหารกินทุกวัน นั่นก็คือการเลี้ยงปลาปลูกผัก เลี้ยงไก่ การเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นได้เลย ตอนนี้เราไม่ต้องนึกถึงว่าขั้นตอนแรกเราไม่ต้องนึกถึงว่าเราจะขายได้เท่าไหร่เราจะรวยไหม แต่ว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเลยก็คือเราไม่ต้องคิดแล้วว่าวันนี้เราจะหาเงินที่ไหนมาซื้อข้าว ถ้าเรามีข้าวกิน มีปลา มีไก่ มีทุกอย่างให้กินเราก็ไม่ตายแล้วค่ะ อันนี้เราก็จะสามารถที่จะทำให้ชีวิตของเรามีความพอเพียงขึ้นมาได้เลย นุชก็เคยที่จะแบบถ้ามีตังค์นุชจะเอาไปทำอะไรดี มันไม่มีทางที่นุชจะเอามาเลี้ยงปลา เอามาเลี้ยงไก่ เพราะมันนึกไม่ถึง บอกเลยว่าการเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ทำแบบไร่จิตภักดี นุชคิดว่ามันเป็นคำตอบสำหรับทุกคนที่กำลังรู้สึกว่าครอบครัวแย่ค่ะ
มงลงค่ะ
พี่กาพี่กา
โอ้คุณพ่อแววตาภาคภูมิใจมากครับรู้สึกไงบ้างครับกับ คำตอบของลูกสาวครับ
ปลากินปลากิน
อะไรครับอะไรครับ
ปลากินปลากิน
ปลากินปลากิน ปลาดุกเหรอ
ปลาแย่งซีนพ่อเลย
เร็ว โอ้โห เบ็ดจะหักแล้วเนี่ยแล้วน้ำคุกน้ำโอ้โหนะ ดูน้ำขุ่นเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เฮ้ย
ใหญ่
เฮ้ย
ใช่ ใหญ่พันป่ะโอ้ยเบ็ดจะหักกันดูดิ
โอ้ยโอ้ย
ต้องวัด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 
โห ไม่ต้องวัดแล้วพี่ใหญ่กว่า
ขอวัดหน่อยขอวัดหน่อยเพราะว่า ผมขยันเกี่ยวเบ็ดนะครับผมเป็นคนเดินไล่เกี่ยว ผมก็เลย
เกี่ยวเบ็ดไงนะครับพี่
เฮ้ยคุณพ่อ
โอ้ชัดเจน
เข้าประกวดหน่อยเข้าประกวดหน่อยโอ้
ผมโอ้ย
ตัวดำๆ
ใหญ่กว่า2เท่า
ใหญ่กว่า
ผมแพ้จริงๆนะครับเนี่ย
ใหญ่กว่าทุกตัวใหญ่กว่าทุกตัว
โอ้โห
ก็ยอมรับถ้า
โอ้
ตัวผู้
ผมแพ้
ใหญ่มากใหญ่ที่สุดที่เคยเห็นผมต้องโอนเงินให้ตัวผมเองแล้วเหรอครับเนี่ย
ถ้าโอนไม่ได้เอาบัญชีผมไปก็ได้นะครับพี่ผม
ได้ครับ เฮ้
ขนมจีนล้นหมู่บ้านแน่
แล้วก็ตอนนี้ก็ต้องกลับมามอบมงให้กับ ผู้ชนะเลิศของเรา มอบมงกุฎให้กับมิสไร่จิตภักดีนะครับ
ตะกรวดค่ะ
ประกวด เตือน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 
เฮ้ย
เมื่อกี้เพลงอะไร งานศพพี่
งานศพพี่ อันนี้ไม่ได้ตั้งใจเหรอเนี่ย
ไม่ใช่มาชิมปลาหมอกันนะครับให้ น้องนุชเอาตัวใหญ่ไปเลยเพราะว่าตัวใหญ่น่าจะมีไข่พี่เองก็เพิ่งจะเคยกินปลาหมอเผาครั้งแรกก็ที่ไร่นี่แหละครับ
โอ้ยหอน
ไม่ใช่ครับไม่ใช่เพลงนี้ครับ
โอ้ยร้อนอ่ะ
ตกใจโอ้นี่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 
จริงๆ
ปลาติเบ็ดอีกแล้ว
ฮะติดเบรกอีกแล้วเหรอ ไปดูโอ้โห
อุ้ย โอ้
โอ้โห โอ้ย
อุ้ย
ของผมตัวใหญ่กว่าเยอะครับ
ใช่ใช่อันนี้ก็เบ็ดพี่ภูมิด้วย
4 ตัวครับ4 ตัว
ปลาหมอจะได้แหลกไหมนี่
อุ้ย อุ้ยเป็ดหักเป็ดหัก แม่งเลย กูจะแดกแต่ละทีไม่ได้แดกสักทีทุกครั้งที่แดกอ้าปากจะแดกปุ๊บปลาแดกเบ็ดก่อนครับอ๋อ
ทุกคน ต้องกินกับตำถั่วคือสุดยอดนี่
เห็นไหม
นี่เลย
หน้าตาเหมือนอูนิของญี่ปุ่นเลย
แล้วมันละลายในดาก
ปาก หลายคนจะไม่เคยกินนะเป็นปลาที่จริงๆแล้วหาซื้อตามตลาดไม่ค่อยได้นะพี่ก็ไม่เคยเห็นเลยนะครับ ตับปลานะครับ โอ้โหตับปลาหวาน
มันหวานหวานเนาะ
ตัวมันเล็กนะครับแต่ว่าเนื้อเขาดีมากแล้วก็เป็นปลาที่ราคาไม่ถูกนะครับ โลเท่าไหร่นะพี่วุฒิวันนี้
100 ถึง 120
120 บาทนะครับก็แพงครับแพงแพงกว่าปลานิลแน่นอน เป็นไงบ้าง
ผมว่าปลาดุกเรา
เนื้อหวานมาก
เนื้อเขามัน
นะแล้วก็หวาน
แล้วฉ่ำมันจะมีความฉ่ำมากกว่าปลาหลายสายพันธุ์ คือเป็นพวกกระพงหรือปลานิลบางทีเนื้อจะมีความแห้ง
ฟังเพลงไปนา
ไม่แต่ ไม่กับ
เนาะ
หวานมาก
กินไหม
ยังกินไหมครับ
กินปลาไหมคะ
หัวก็กินได้เหรอ
ใช่
จริงแล้ว ใน สิ่งที่อยากจะพูดอะพี่ว่าน้องนุชเองก็ได้พูดไปหมดแล้วเรื่องของปัจจัยสี่เป็นสิ่งสำคัญแล้วเราสามารถหามันมาได้ถ้าเกิดเราเริ่มที่จะรู้จักดูแลแล้วก็ให้ความสมดุลกับมหาธรรมชาติประเทศไทยเขาว่าเป็นประเทศที่ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวซึ่ง
ประเทศไทยอุดมสมบูรณ์
ใช่ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับแต่ว่าเราก็ต้องรู้จักที่จะดูแลเขาเหมือนกันวันนี้ตอนแรกนึกว่าน้ำมันน้อยปลาจะไม่ได้แต่พอถึงเวลาจริงๆไร่ที่เราใส่ใจดูแลเขาก็กลับมาดูแลเราแล้วไม่ดูแลแค่พวกเราด้วยปลาดุกที่ได้มาไซส์ใหญ่ๆเนี่ย 3-4 ตัวตัวเท่าแขนเนี่ย
นั่นแหละเขาสงสารเราพวกเรา
พรุ่งนี้ก็จะกลายเป็นอาหารสำหรับงานเลี้ยงงานบุญสำหรับคนทั้งหมู่บ้านครับสิ่งที่เราพยายามนำเสนอตลอดเวลาเนี่ยมันไม่ใช่อะไรที่
น้องแขก เกี่ยวข้าวครับ ใช่ครับ
เลิศหรูอลังการแต่ผมเชื่อมันคือความสุขที่แท้จริงฝากไว้แค่นี้ก็เลยกันครับว่าความสุขมันอยู่ข้างหน้าเราแล้ว
แต่ถึงว่า
ไร่นา ครอบครัวมิตรภาพเพื่อนๆที่ดี มันอยู่คุณมีทุกอย่างที่คุณต้องการแล้วขอให้คุณเห็นมันแล้วมีความสุขกับมันคนที่เห็นความสุขเรียบง่ายที่อยู่ข้างหน้าคุณได้คือคนที่ชนะในชีวิตนี้นะครับ
ครับผม
ก็วันนี้ไม่มีอะไรแล้วมีอะไรอยากฝากหน่อยไหมพี่บอล
ครับผม ไม่มีครับผม
คุณพ่อมีอะไรอยากฝากหน่อยไหมครับ
ไม่มีครับก็
ครับผม
ดีเจภูมิก็พูดควบคุมหมดทุกอย่างแล้วโอเคแล้วครับ
นั่นแหละ
ครับผม งั้นเราเจอกันใหม่ EP หน้าวันพรุ่งนี้ก็จะไปเกี่ยวข้าวหาหนูนาที่ไร่จิตภักดีของเรา
ครับ
เราเจอกันใหม่ EP หน้าทุกคน See you สวัสดีครับ
กดอ่านละง่ายไหม
ไหนงูไหนงู งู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  งูอะไร
งูหยังกะย่านเบิดนั่นแหละ
ไม่มีพิษเหรอคะ
ขอไปหน่อยขอไปหน่อย
ไม่มีพิษใช่ไหมพี่วุฒิ
ดูดีๆก่อนนะครับ อ๋ออาจจะมีนะครับ
งูเห่าใช่ไหมครับ งูเห่าใช่ไหม
ใช่ไหม
เหมือนงูเห่า
ไม่เห่าไม่เห่า
เห่าเห่าพี่เห่า
อุ้ยเฮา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 
งูเห่า
อุ้ยเฮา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 
งูเห่า ตอนแรกก็ว่าเอาไปปล่อย
เสือขาดอ่ะ
งูเห่าตัวเราต้องฆ่านะครับ
มาตกข่าวพี่ภูมิแล้วครับ
มันมากิน
อันตรายอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
เดี๋ยวมันตาย
ต้องลินทำเป็น โอเคครับพี่บอลได้ครับได้
เดี๋ยวมันไม่ตาย
พี่บอลผมขอส่วนหางด้วย โอ้งูเห่านะ
เกือบโอแกนบ่เห็นนะ
งูเห่านะมันไม่ใช่ธรรมดานะ
โอแกนเห็นงูโอแกนเลยเปล่าเรียนแล้วทั้งที่ออกกันอยู่ในห้องผู้เดียว
ไม่มันไม่ใช่งูธรรมดางูพิษ
งูพิษ
อันนี้คือตายนะครับถ้าเกิดคือมันกัดคือตายทั้งครอบครัวเลยก็คืออันตรายมาก
ขออนุญาตนะ
ครับผม
หลบนะครับ
โอ้นี่หลานมาเจอนะครับโชคดีมาก
โอ้
ดีนะดีนะที่มีคนเห็นก่อน
ออกัสเห็นด้วย
อยากจะคิดภาพเลย
ขออนุญาตนะครับ
ครับผม นี่คือข้ออันตราย
แสดงว่าไร่เราครบ
ครบ
อุดมสมบูรณ์มาก งูคือไม่สู้ พวกนี้คือถ้าไม่ไปทับมันหรือเหยียบมันเลยมันไม่กัดเลยมันหนีแต่ว่า
ทุกสิ่งทุกอย่างเขาต้องหลีกเลี่ยง
มันอยู่ใน ใช่เขาอยู่ในบ้านเราคือ
หลีกเลี่ยงนะ
อันนี้คือมันมีของอยู่แล้วเราจะบอกให้มึงอยู่นี่ไม่ได้
ก็คือเราจะพูดว่าออกไปทางนั้นก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ก็ ทุ่งลาเวนเดอร์ก็ต้องเข้าใจ
ใช่ใช่
ไปแดดต่อดีกว่า
พี่ภูมิ ถ้าให้เขาไปอยู่ในบ้านทุ่งลาเวนเดอร์ก็คงจะเจอเหตุการณ์
ลาเวนเดอร์ก็ไม่เอา ไอ้เหี้ย ทุ่งลาเวนเดอร์จะมีงูจงอางกับงูเห่าเต็มเลยนะครับ <laughs> ยังไงก็ขอบคุณน้องๆทุกๆคนมากนะครับที่ติดตามรายการของเราอย่างเสมอมาเลยรักทุกคนนะจุ๊บเจี๊ยบรักมาต้องรักนะแจ๊ะแจ๊ะถ้าเกิดรู้สึกว่ามีประโยชน์นะครับหรือว่าชอบฮาก็ฝากกดไลค์กด subscribe แชร์พี่อ่านทุกคอมเมนต์นะครับแต่อาจจะไม่ได้ตอบทุกอันเนาะแล้วก็แน่นอนอย่างที่เราบอกอ่านทุกอย่างในรายการของเราเนี่ยเราใช้หลักสูตรการทำของดีเจภูมิเมนูนะครับใครที่อยากจะลองทำเองก็เชิญเต็มที่เลยแต่ถ้าใครไม่สะดวกและขี้เกียจเนี่ยก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้นะครับแล้วตอนนี้ข่าวดีก็คือคนอยากลีนดีเจภูมิเมนูของเราส่งได้ทั่วประเทศแล้ว แล้วก็ Zero Cal ของเราด้วยนะครับเครื่องดื่มไร้น้ำตาลไร้แคลอรี่ตอนนี้เราก็อยู่ใน Family Mart แล้วเหมือนกันทั่วประเท